อารมณ์ดีเมื่อใช้ออร่า บีม
วันพรุ่งนี้
ว้าว
ไปไหน
มันมาจากไหนวะนั่นนะ
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร
ออร่าบีม
ใจ ของฉัน
มาจากจุดไหนนั่นน่ะ
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอได้รัก รักที่
คนบ้าร้องเพลงทำไม
ตลอด
ประกอบท่าทางอีกแล้วเดี๋ยวก็เสียลิขสิทธิ์เขา
ให้ลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาว ไม่มีความ
ต้องอายเหรอ กันดั้ม เดี๋ยวมืดแปลกๆเปิดไฟก่อน นี่มันไม่ใช่ยูนิคอร์นนะ ตัวอะไรไม่รู้ของโอ อะไร เปิดแสงเอาก็ได้
ฮักกันมาแต่
เฮ้ย ชูบอล เทพีเสรีบอล อ้าวโยนทิ้งอีก เอาเตะอีกเอาวืดอีกโอ้โหเยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย
แล้วจังใดคือมาเป็นลายตาสิบสี่ห้างหรือสาวสี่ห้างสิจับมือกันยัง หัวใจพะวงไว้น้องบ่หัวซาสิว่าไปกันบ่ได้ ใจว่าสิบ่ทิ้งกัน
โอ้
ใจว่าสิมีกันและกัน
เอาการรัวๆเลย
ใจว่าสิฮักแท้กัน ใจว่าสิมีกันตลอดไป
เอาการรัวๆเลย
ใจว่าสิบ่ทิ้งกันใจว่าสิมีกันเรื่อยไป ใจว่าสิบ่เรื่องใจ ใจว่าสิ
เอาของเล่นมาเล่นเน็ตโอ้ย
ใจว่าสิบ่ทิ่มกั
โอ้พอเถอะ
นใจว่าสิมีกันและกัน